ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว
และแม่ถ่ายอะไรอะไม่ต้องถ่ายเก็บกล้องไปเอามองวิวดีกว่าแกล้งทำเป็นไม่สนใจ
ลูกชายสนุกสุดๆวันนี้นางยังไม่อยากกลับบ้าน
ด้วยความที่เราพาน้องไปคลาสนานๆทีเพราะเวลาไปทีไรน้องกลับมาป่วยก็เลยหยุดยาวไปเลยและแม่แอบสังเกตพัฒนาการน้องรอบนี้น้องเหมือนเริ่มรู้เรื่องขึ้นแล้วเริ่มรู้จัก enjoy เล่นกับเพื่อนบ้างแล้วขากลับหน้านางก็เลยมุ้ยเป็นตูดลิงอย่างที่เห็นนี่แหละวันนี้ไปถึงก่อนคลาสเริ่มนะจ๊ะออกจาก
ค่ะ อ่ะ
safe zone สุดๆปกติจะเป็นคุณนายสายเสมอเราสองคนปกตินี่ก็คือเดินเข้าคลาสแบบ finale นะจ๊ะคนสุดท้ายตลอดระหว่างยืนรอคลาสเริ่มก็คือได้มีเวลาคุยกับเพื่อน
ใน
say hi กับเพื่อนเบาๆจ้าดูหน้าน้องโรเบโตดีคือยิ้มให้คนนี้ทีคนนู้นทีพอได้เวลาคลาสเปิดประตูคนก็เริ่มเดินทยอยเข้าไปในคลาสแม่ก็ดันซุ่มซ่ามจ้าทำกาแฟหกไปครึ่งแก้วใส่ในรถเข็นโอ้ยต้องเช็ดอีกความพีคอยู่ที่ว่าแกฉันลืมเอาทิชชู่มาจ้าเอาแล้วทำไงล่ะทีนี้ดีนะถึงแม้ว่า
และ อีแม่ และ ดี
ไอ คิว เราไม่สูงแต่ อี คิว เราสูงปิ๊ อ่ะวิ่งกระเตงลูกจ้าไปหยิบทิชชู่ในห้องน้ำมาเช็ดแต่ทำไปทำมาวันนี้เหมือนคงจะลืมพก อี คิว มาด้วยละมั้งแหมกาแฟหกไปครึ่งแก้วหยิบทิชชู่มาสามแผ่นโอ้ยมันจะไปพออะไรถามเด็กอนุบาลเด็กอนุบาลยังรู้เลยอีแม่สภาพก็คือมีน้ำกาแฟขังอยู่ในรถเข็นเยอะมาก
โอ๊ย
feel เหมือนตอนเด็กๆที่ครูให้เอาทรายไปใส่ในลูกน้ำยุงลายที่มีน้ำขังอยู่ในบ้านตามกาบมะพร้าวอะไรอย่างนั้นนะนี่ถ้าจะเช็ดช้ากว่านี้ยุงลายจะมาวางไข่แล้วนะว้าวแล้วก็กระเตงลูกวิ่งไปห้องน้ำอีกรอบจ้าเพื่อหยิบทิชชู่มาทั้งม้วนเออเอามันมาทั้งม้วนนั่นแหละและคือในระหว่างที่กำลังทำความสะอาดรถเข็นอยู่นั้นได้ยินเสียงประตูคลาสปิดและล็อกจ้าอ้าวอิบอายแล้วทีนี้ทำไงอะลูกจะไม่ได้เรียนแล้วหรอวันนี้โอ้ยเกอร์มากี่รอบแล้วจะเกอร์วันนี้อีกไม่ได้แล้วนะเราสองคนแม่ลูกอะทำไงอะอ่ะแล้วก็ได้เวลาสู้เพื่อลูกอีแม่สวมจริตด้านคุณด้านเขาไว้ด้านได้ไออดว่าอีแม่ท่องท่องอ้าวหนึ่งสองสามเดินเข้าไปแล้วก็เคาะประตูแม่ก็บอกว่า
มาก เนี่ย
I'm so sorry นะฉันทำกาแฟหกฉันมาก่อนนะเวลาต้องนานแต่ว่าฉันต้องหาเวลาเช็ดฉันไม่มีผ้าฉันต้องวิ่งไปเอาในห้องน้ำ blah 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 เรานี่ก็ไม่รู้ว่าเขาฟังหรือเปล่านะเขาก็เออเออโอเคโอเคเข้ามาเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละกว่าจะเข้าคลาสได้ก็เรื่องราวลุงลังโอ๊ยอะไรนักหนาชีวิตจริงๆการเข้าคลาสสายก็แอบเสียมารยาทนิดนึงนะโอ้โหนี่เป็นคลาสลูกนะถึงทำแบบนี้ถ้าเป็นคลาสแม่นะโอ้ถ้าเขาล็อกประตู
จ้ะ เอา
bye จ้าไปอื่นแล้วแล้วเราไปโต้ในคลาสนางก็ดู
แล้ว
joy มากดูดินั่งเฝ้าถังของเล่นเลยจ้ารอบอื่นๆคือไม่ได้ joy ขนาดนี้นางก็จะเล่นของเล่นอยู่ชิ้นเดียวแต่รอบนี้คือแบบเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกชิ้นที่สอง สาม สี่ ห้าคลานไปแล้วเวลานางคลานไปเจอเพื่อนนางก็จะมี
เรื่อย
moment หยุด say hi หยุดเล่นกับเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยว่าไงวะแกอะไรอย่างเงี้ยไปเล่นมาอีแม่เจอคราบพี่ชายที่แสนดีแบบอืมรักน้องอยากจุ๊บน้องอยากเลี้ยงน้องเห็นแล้วก็อยากจะมีน้องให้น้องโรเบโต้สักคนเขาจะเป็นพี่ชายที่แสนดีอ่อนโยนกับน้องอะไรอย่างเงี้ยเออเออเอาเอาไม่ใช่จ้าจิกจ้าจิกตะปบลูกตาแล้วหนึ่งพับแผ่นยาวๆเลยจ้าควักลูกตาออกมาแล้วที่นี่เขาก็ดีนะตรงที่แบบว่าเออพอคลาสเลิกแล้วก็สามารถเล่นได้ตามอัธยาศัยคุณไม่ออกฉันก็ไม่ไล่แต่มองตาเขียวจ้ะล้อเล่นอีแม่ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยเขาก็ไม่ได้มองตาเขียวหรอกเขาก็แค่เออมองมองมองเบาๆมองให้เรารู้สึกมองให้เรารู้เออเออต้องกลับแล้วนะอะไรแบบเนี้ย
แล้วเล่น ดู คือ
feel แบบรักนะแต่ไม่แสดงออกแต่ฉันก็อยากบอกนะแต่เออก็ไม่พูดอะไรเงี้ยคิดดูนะขาเข้าว่าสมบุกสมบันแล้วขากลับยิ่งกว่าจ้าลูกฉันคือตะเกียกตะกายร้องไห้ไม่อยากออกจากคลาส
แล้ว ซีนออกจากห้องคือใช้คำว่าฉุดกระชากลากถูกันเลยทีเดียวจ้า
แล้วคือมือเด็กเดี๋ยวนี้มันเหนียวเนาะคือแบบต้องแกะต้องแงะมือออกจากของเล่นออกจากถังของเล่นโอ้ย
มือตีนตุ๊กแกอะ
คนเป็นแม่นี่คือต้องใจแข็งเหมือนกันนะเอาโดยเฉพาะฉากที่ลูกลงไปนอนดิ้นชักกระตุกกับพื้นให้มาเผยร่างเดิมตาเขียวตาแข็งใส่ลูกตะวาดใส่ลูกก็ไม่ได้อีกไว้ท่องไว้หมอประเสริฐบอกว่าไม่ได้หมอประเสริฐบอกว่าห้ามคุณหมอประเสริฐบอกว่าให้เขาดื้อให้สุดให้เขาดื้อให้พอเออเออคุณหมอขาแล้วเขาจะสุดตอนกี่โมงคะแล้วเขาจะหายดื้อตอนไหนตอนนี้ไม้เรียวในมืออีแม่สั่นยิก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 แล้วมาลุ้นกันว่าอะไรจะเกิดก่อนกันระหว่างหายซ่ากับอีแม่เดินไปรับยาช่องสองนี่ขนาดอีแม่มีลูกชายให้คนเดียวนะยังหัวฟูขนาดนี้เลยจินตนาการภาพไม่ออกเลยว่าแม่ๆที่มีลูกหลายๆคนน่ะเลี้ยงยังไงไหวเก่งจริงๆสุดยอดทางนี้ก็คือท่องยุบหนอพองหนอไม่โกรธหนอไม่ตะคอกหนอไม่ตวาดหนอไม่ตาแข็งหนอท้ายที่บอกตัวเองว่าไม่เป็นโรคประสาทขนาดสิบเอ็ดเดือนกว่ายังขนาดนี้เดี๋ยวรอวัยท้องสองสามขวบก่อนนะอยากจะรู้ว่าจะขนาดยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามชมกันตลอดนะอีแม่ขอตัวไปรับยาช่องสองเอ้ยพาลูกกลับบ้านก่อนมาบ่นใหม่เอ้ยมาเล่าใหม่นะบ๊ายบาย
จริง จะ ท่อง คุณหมอ เดี๋ยว ลูก จิน ตบ ขนาดหนอ ยังไง ไว้